เมื่อภูมิคุ้มกันและท้องไส้ไม่ดีก็สร้างปัญหาได้ร้อยแปด
เออเออเดี๋ยวคุยกับนบให้ โอเค โอเค ไม่ลืม ไม่ลืม
เก็บมานาน บีแลคทิสจากดัชชี่ไบโอสูตรใหม่ ด่วนเลย
จากยอดขายปีที่แล้วนะครับ เทียบกับปีนี้เนี่ย ในไตรมาสแรก ปีนี้ดีกว่าแน่นอน ซึ่งส่งผลให้ทางเรา
กลัวอย่างเงี้ย แอล จี จี จาก Dutchie Bio สูตรใหม่ นะ
พลอยเลือกที่จะดูแลสุขภาพโดยรวม และทานาชีไบโอสูตรใหม่ ที่รวมพลังจุลินทรีย์โปรไบโอติก สอง ชนิด แอล จี จี จากฟินแลนด์ และ บี แลคทิส จากเดนมาร์กค่ะ คุณก็ดูแลสุขภาพได้นะคะ คลิกเลย